แม่นบ่ ฝนตกครึ้ม สวัสดีค่ะ สาวเดือนจ้า มาพบมาพ้อกันคือเก่ากับพี่น้องค่ะ วันนี้สาวเดือนได้ตำซั่วแซลมอนค่ะพี่น้องค่ะ กินกับกากหมูทำเองนะจ๊ะ นะจ๊ะ ผักก็จะมีคะน้าค่ะพี่น้อง มาจากสวน แล้วก็หัวฟีโน่ค่ะพี่น้อง สลัดไปเลยมาจากสวน ก็ผักบุ้งลวกค่ะพี่น้องค่ะ มาเด้อ แซ่บๆ นำกันมาทีนี้ เมนูจวดจ้าดอีกแล้ว แซ่บ แซ่บจวดจ้าด อุ้ย เขาลืมหยังล่ะ มะระ อุ้ย ลืมไปเอามะระพี่น้อง ข้างเคิกไปแล้วนะ แซ่บจัง แซ่บอะไร มาบัดนี้ แซ่บ แซ่บ มันมาแล้ว โอ้ แซ่บ นี่แบบ ฝนตกครึ้ม นี่ค่ะ กินกับอาหารซีฟู้ดเฮาแซ่บ เย็น มันฉุนเย็นๆ คือผักชี รวม ร้อนขลุ่มขลุ่ม มันปรับใหม่ รวม แซ่บเนาะ เห็นปะ ตำแบบว่าบ่เผ็ดหลาย แซ่บปาก นะ แซ่บ กากหมูแซ่บมาก คือประมาณว่า <coughs> อบแล้วก็เอามาทอด กรอบขนาด <laughs> กรอบจนน้ำลาย แมงวัน เข้ามาในเฮือนเลยพี่น้อง คำใหญ่เท่านั้น แซ่บ เข้าปากลงบ่ หวาน ว่า ยังบ่ตุยอยู่เด้อ มาตอมหนึ่ง น้ำตาล ได้สวน ขม เลยถอนถิ่ม ปลูกใหม่ สลัดปลูกคราวเดียวได้กิน พอแล้วค่ะ เล็มเบิด ถึงจงไปเลยจ้ะ ต้องเล็มเบิด